สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมยโสธราอยู่ที่อำเภอประโคนชัย อันนี้โดยรอบของเขาพนมรุ้งนะคะ นำภาพมาให้ทุกท่านดูนะคะ วันนี้พายุลงนะคะ แล้วก็มันเป็นบรรยากาศแบบฤดูหนาวนะคะ เป็นละอองฝนลงมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนมากเราจะเห็นแต่ฝนตกลงมาเนาะ นี่ก็ไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะคะ ก็เลยนำภาพมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วสบายตาดี ด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ โอ้ สวยจัง โอ้ สวยมากเลยค่ะ